Running together.
15-16 มิถุนายนนี้มาร่วมบันทึกประวัติศาสตร์ Olympic Day Thailand ด้วยกิจกรรมและกีฬาที่อัดแน่นเต็ม 2 วัน ใจกลางกรุงเทพมหานคร พร้อมสนุกกับกิจกรรม Exclusive จากสถานทูตฝรั่งเศส ส่งท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง แอลลี่ และ Paper Plane ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ออกสตาร์ทจากสวนเบญจกิติ สู่ถนนรัชดาภิเษกด้วยเส้นทางวิ่ง 2 ระยะ 4.8 และ 10 กิโลเมตร ไม่กำหนดรุ่นอายุ และค่าสมัครราคาเดียว 380 บาทเท่านั้น
Together for a better world. In
มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ที่กรุงเทพมหานคร 15-16 มิถุนายนนี้ที่สวนเบญจกิติ
Our dreams take flight. Together for a better world.
สมัครด่วนที่ Thaiticketmajor ก่อน 30 พฤษภาคมนี้เท่านั้น รายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook Olympic Day Thailand โทร 085-818-3395 Olympic Day Thailand 2024 สนับสนุนโดย